นัทเองก็ได้ยุติความสัมพันธ์กับคุณอั้มแล้ว หมายถึงยุติความสัมพันธ์ใน ความเป็นสามีภรรยานะคะ ก็มีความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ที่โยงถึงบุคคลที่3เนี่ยอันนี้จริงๆมันนอกเหนือความควบคุมของนัทจริงๆเป็นว่านัท กับคุณอั้มได้คุยกันแบบตกลงกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะ ตามความเป็นจริง คือเราใช้ชีวิตให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆ ไม่ซับซ้อน รู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่เราต้องทำอีกต้องเยอะแยะค่ะ ก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอะไร ก็ใช้ชีวิตตามปกติ นัทว่าจริง ๆ ก็ห้ามความคิดใครไม่ได้จริง ๆนะคะ แต่ว่าก็ถ้าให้พูดนะวันนี้นะคะ วันนี้ถ้ามีโอกาสได้พูดแล้วนัทก็ขออนุญาต แจ้งพี่ๆสื่อมวลชนน้องๆ แล้วก็ประชาชนให้ทราบนะคะว่า นัทเองก็ได้ยุติความสัมพันธ์กับคุณอั้มแล้วค่ะหมายถึงยุติความสัมพันธ์ใน ความเป็นสามีภรรยานะคะ ก็มีความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะความรู้สึกของแฟนๆที่เขามีต่อนัทเหรอคะ เอาจริงๆนัทก็เท่าที่นัทเห็นจากสิ่งที่นัทเห็นด้วยตาตัวเอง ก็คือเห็นถึงความรักความห่วงใยที่ทุกๆคนมีให้นัทจริงๆอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์แล้วก็ความรู้สึกดีๆ ที่มีให้ เยอะมากๆค่ะ นัทก็เลยรู้สึกว่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆที่โยงถึงบุคคลที่3เนี่ยอันนี้จริงๆมันนอกเหนือความควบคุมของนัทจริง ๆนะคะ ก็ต้อง ทำความเข้าใจตัวนัทเองเนี่ยนัทค่อนข้างเข้าใจในทุกๆสถานการณ์เหตุการณ์ ก็เลยคิดว่า มันเป็นธรรมดาที่คนจะตีความกันไปแต่ขออนุญาตแบบไม่ลงรายละเอียดนะ แต่ว่าเอาเป็นว่านัท กับคุณอั้มได้คุยกันแบบตกลงกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่ใช่เป็นเพื่อนกันใช่ค่ะ
ก็ยังเป็นเพื่อนกันที่ต่อกัน
อันนี้พี่นัทก็ไม่ทราบจริง ๆ เพราะว่า มันก็แล้วแต่ว่ายังไงคือเอาเป็นว่ามันมีการพูดคุยแล้วจริง ๆ ค่ะ ก็สำหรับ เรื่องรูปภาพที่ลงเป็นเหมือนจะมีภาพขาวดำบ้าง หรือว่าข้อความจริง ๆ แล้วอะค่ะ รูปพวกขาวดำนะมันเป็นรูปที่นัทชอบอยู่แล้ว แล้วนัทก็ถ่ายไว้นัทชอบเพราะว่ามันเป็นภาพอาร์ตอะค่ะเราไม่ค่อยลงรูปขาวดำสักเท่าไหร่นัทว่าพอเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราได้ถ่ายอะไรที่มันเป็นภาพที่มันมุมมองแปลกๆบ้างอะที่ไม่ใช่แบบเดิมที่เราลง จริงๆมันไม่มีนัยยะอะไรทั้งสิ้น แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในช่วง timing นั้นพอดี ยืนยันว่าไม่มีอะไรที่เศร้านะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเราแค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศเราอยากใช้ชีวิตตามปกติ หรือแม้แต่ข้อความอ่ะ นัทมองว่านัทเป็นคนที่เขียนอะไรที่ค่อนข้างมีอะไรแบบให้คนคิดแล้วเตือนตัวเองด้วย มันเป็นเหมือนปรัชญาความคิดมุมมอง ทัศนคติ ซึ่งนัทลงของนัทมาหลายปีแบบถ้าใครไปย้อนดูนี่ลงมาเป็น หลายหลายหลายปีมากอะร่วมกับ10 ปีแล้วถ้าไปย้อนดูมันก็จะมี ลักษณะที่แบบว่าคือนัทอย่างนี้นัทมองว่าการที่เราอะ ได้อยู่กับปัจจุบันแล้วอยู่กับ ความรู้สึกที่มันพลังงานที่มันดีๆพลังงานบวก อยากให้อยู่กับลมหายใจอย่าประมาทกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับแบบ มันเป็นเรื่องการมองโลกที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลย แค่เขียนไปเท่านั้นเองแต่ว่า ไม่คิดว่าจะตีความ หมายถึงว่าตรงนี้แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเพราะว่าหลายๆคนให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วงค่ะสำหรับ ความรู้สึกหรือว่าจิตใจตอนนี้ มีความสุขมากๆค่ะมีความสุขดีนะคะมีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจคือนัทโชคดีคือหนึ่งนัทเป็นคนที่ โชคดีที่มีคนรอบข้างที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบมองอะไรค่อนข้างแบบ ง่ายๆบวกๆแต่ไม่ได้หมายความว่าโลกสวยนะคะนัทว่าทุกคนนะมีทั้งชีวิตทั้งความสุขความทุกข์อยู่ในชีวิตอยู่แล้วแต่ว่านัทเลือกที่นัทจะมองในสิ่งดีที่ตัวเองมีอยู่นัทมีสิ่งดีๆอยู่ในรอบตัวนัทมากมายเพราะฉะนั้นมันทำให้นัทแบบ เดินได้อย่างแบบมีความสุขมีความสุขแบบจริงๆค่ะเอาจริงๆคือ15 ปีก็คือคบกัน5 ปีแล้วก็แต่งงาน10 ปี เราก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็มีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์มีทั้งสิ่งที่ต้องฝ่าฟันกันไปด้วยกัน แต่ว่ามันไม่มีอะไรผิดเลยค่ะถ้าเกิดถ้าวันหนึ่งมันจะเกิดการที่เราจะต้องแยกย้ายกันเดินในสิ่งที่มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยนัทอยากให้มันเป็นเรื่องของ ความเข้าใจว่านัทมีความสุขและนัทต้องขอขอบคุณกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลย นัทว่าน้ำตาเนี่ยมันมาหลายวาระโอกาสค่ะนัทบอกแล้วว่าชีวิตคู่มันไม่ได้ แบบ มันไม่ได้ยิ้มอย่างเดียวมันต้องมีมุมที่ไม่ยิ้มหัวเราะร้องไห้ แต่ว่า วันนี้นัทไม่ได้มีน้ำตาแบบที่เป็นเรื่องอะไรที่ไม่ดีแล้วอ่ะมันเหมือนกับเป็นเรื่องที่แบบ มันมีความหมายในทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเครียดอะไรแล้วก็นัทมองว่าตอนนี้นัทมีความสุขคืออยู่กับปัจจุบันจริงๆสำหรับการวางแผนชีวิตใช่ไหมคะ ก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะตามความเป็นจริงคือเราใช้ชีวิตให้มันเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆไม่ซับซ้อนแล้วก็มีความสุขกับการที่เราได้ใช้ชีวิตในการทำงานอยู่กับคนที่เรารักเรามีอะไรคนที่เรารักตั้งเยอะแยะค่ะเพราะฉะนั้นมัน ก็มีหน้าที่ทำงานแล้วนะก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่เราต้องทำอีกตั้งเยอะแยะค่ะก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอะไรก็ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ